ออคุณทิพย์นะฮะได้ไปเก็บบรรยากาศในงานที่อุทัยธานีมาให้กับเราได้ดูกันด้วยนะฮะแล้วเธอก็โพสต์ผ่าน
ค่ะ
TikTok Tipster นะครับอ้าวดูบรรยากาศกันนะฮะว่าคุณทิพย์เขาไปเก็บมุมไหนมาฝากกันบ้างครับ
เพิ่งออกพรรษาไปหมาดๆวันนี้ก็คือวันตักบาตรเทโวโรหณะค่ะแล้วถ้าพูดถึงประเพณีตักบาตรเทโวที่มีชื่อเสียงระดับประเทศเลยก็ต้องพูดถึงจังหวัดอุทัยธานีค่ะซึ่งวันนี้ทิพย์ก็ได้มีโอกาสติดตามท่านซาบิดาท่านรัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรมมาที่อุทัยธานีบ้านเกิดของท่านด้วยหูยคนอะไรแต่งชุดอะไรก็สวยไปหมดจริงๆที่เดินข้างๆนั่นก็คือพี่สาวท่านค่ะท่านนายกเทศมนตรีเมืองอุทัยธานีแล้วก็มีพี่เอท่านชัยพลสุขเอี่ยมอธิบดีกรมการศาสนาร่วมเดินในขบวนด้วยค่ะจริงๆงานก็เริ่มมีตั้งแต่เมื่อคืนแล้วที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือสำรับข้าวหวานค่ะซึ่งเป็นของดีของขึ้นชื่อของเมืองอุทัยธานีข้าวต้มลูกโยนที่จะได้ใส่บาตรพรุ่งนี้แต่ว่าวันนี้ได้ชิมก่อนแหมแสงสีเสียงม่วงไปนิดนึงปลาแรดแห่งรุ่มน้ำสแกกังไม่มีกลิ่นคาวเลยค่ะแล้วก็ต้องบอกว่าอร่อยมากจริงๆทุกเมนูที่อยู่ตรงนี้ก็คือเขาคัดสรรมาแล้วว่าเป็นของอุทัยธานีอร่อยแซ่บกินกับบรรยากาศดูสิเขามีแสงสีเสียงนะคะเปิดงานตั้งแต่เมื่อคืนก่อนค่ะเมื่อคืนวันออกพรรษานะคะท่านชาดาไทยเศรษฐ์ก็ได้มาร่วมงานในพิธีเปิดเมื่อคืนด้วยแล้วท่านก็ยังได้คุยให้ฟังอีกนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยงานตักบาตรเทโวเนี่ยเริ่มได้ก็เพราะท่านเลยต้องชื่นชมนะคะเพราะว่างานยิ่งใหญ่อลังการจริงๆยิ่งใหญ่ขึ้นทุกๆปีเลยเป็นการอนุรักษ์แล้วก็สืบสานวัฒนธรรมรวมไปถึงงานนี้ก็ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจให้เมืองอุทัยธานีได้อีกด้วยค่ะจัดเต็มทั้งแสงสีเสียงความยิ่งใหญ่อลังการเชื่อว่าคนที่ได้มาเนี่ยก็ได้เรียนรู้พุทธประวัติรวมถึงได้สนุกสนานแล้วก็อิ่มเอมไปกับความสุขความสนุกที่จัดขึ้นในงานประเพณีตักบาตรเทโวค่ะจริงๆทิพย์อยากเชิญชวนให้ทุกคนได้ลองมาสัมผัสสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะได้ทำหน้าที่พุทธศาสนิกชนหลังวันออกพรรษาแบบนี้รวมถึงได้ท่องเที่ยวสัมผัสเสน่ห์วิถีคนอุทัยบอกเลยว่าไม่แพ้จังหวัดไหนเลยค่ะส่วนงานตักบาตรเทโว
นี่เก็บบรรยากาศมาฝากกันน้องทิพย์นะฮะ
นี่ ค่ะ
ติดตามได้ใน TikTok Tipster
อืม
ไปซอกแซกทุกที่เลยนะโดยเฉพาะงานบุญที่เธอไม่พลาดเลยนะ
ค่ะ ไม่เคยพลาดกันสักงานเลยดีกว่า
เออ